โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ
พัดลมแป๊บ
วันนี้อยู่กับผมมาฟูโรระกับโซนิก The Standard นะฮะ
อ้าวสวัสดีครับ
เอ่อ วันนี้จะมารีวิวปืน ชื่ออะไรวะ
อ่า Brass Beast นะครับ
จำชื่อมันไม่ได้สักที ปืนนี้นะครับ มีความสามารถ
อ่านยาก
อ่า ก็บวก ยี่สิบ damage โบนัสนะครับ เนี่ยนะฮะ
รถที่แบบอยู่ไกลๆก็ลดเยอะเหมือนกันนะครับห้าสิบหกอะไรประมาณนี้
ใช่ อ่าเมื่อกี้ห้าสิบ
ลดทีละสิบ
มา มาเทียบกับธรรมดา
ลดประมาณ
อ่ะ เมื่อกี้
พอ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 
เนี่ย อ่า มันก็แรงกว่านะครับ แต่ข้อเสียมันมีเยอะพอสมควร ซึ่งมันไม่ควรเอามาเล่นในโหมดธรรมดา
ใช่ครับ คือยืนมันเวลาเราจะเดินเนี่ย มันจะลดมันจะ slow เนาะ
ใช
จริงไหม่เวลาเราหมุนนะครับ แถม spin ช้าต่างหากนะครับ ควร
สปิน
ควรใช้กับ เอ็ม วี เอ็ม นะครับ เอาไว้ยิงพวกตัว
หุ่นยนต์
ตัวใหญ่นะ
อ่า มันสปินช้า
ยนต์ตัวใหญ่ด้วย
สปินช้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากปืนธรรมดา แล้วก็เวลาสปินเนี่ย
อุ้ย
ถ้าเราเดินมันจะช้าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ช้ามากครับ แถมยัง spin ช้าต่างหากนะครับ อ่ะ ลองลองเทียบ spin กับ อันนี้ดูกับธรรมดาดู
อ่ะกระโดดพร้อมกัน
อ่ะหนึ่งสองสาม
เนี่ยนะฮะ ยิงได้เลย เดินก็เดินเร็วกว่า
อ่ะอันนี้ อันนี้ปุ๊บ อ่ะ อ่ะคุณลองกดกดคลิกซ้าย อ่ะคลิกกดคลิกซ้ายปุ๊บ
เนี่ย หนึ่งสองสามประมาณสาม
อ่ะได้เลยนะอ่ะแล้วลองลอง อ่ะแล้วลองดูอันนี้ปุ๊บ เนี่ย กว่ากว่าจะง้างลงเห็นไหม ง้างง้างลงช้ามากครับ
เนี่ย เดินช้าอีกนะครับ <laughs> โอเค ไม่มี
อันนี้คือข้อเสียครับ คือเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกให้อย่างหนึ่งคือ มันจะทำให้เป็นเป้าของ sniper ด้วยนะครับ คือจะทำให้แบบ
ใช่
sniper เนี่ยฆ่าง่ายมากขึ้น แล้วก็ผมคิดว่าถ้าเกิด ถ้าใช้ไอ้ปืนเนี้ยนะครับ ก็ใช้กันอย่าง ระมัดระวังแล้วก็ ใช้แบบให้มันถูกคุณลักษณะของมันด้วยนะครับ
ใช่
แล้วแล้วว่าเราควรใช้ตอนไหนใช้โหมดไหนใช้อะไรตอนไหนแรงจริงครับ แต่ว่าข้อเสียครับ
แรง
ต้องคำนึงถึงข้อเสียมันด้วยครับ
แรงพอตัวเลยข้อเสียมันอะ
ใช่ครับ ข้อข้อเสียนี่แบบ เยอะพอสมควรแต่ถือว่าเป็นปืนที่แรงที่สุดของ Heavy ปืนหนึ่งเลยนะครับผม
โอเค ไม่มีอะไรละ